คุณนงรักคุณนงรัก จำแนกจิตร้อยยี่สิบเอ็ดดวงโดยเพทนายหน่อย
โดยชาติเพทนัย จิตที่เป็นอกุศลชาติมีสิบสองดวงคือโลภมูลจิตแปดโทสะมูลจิตสองโมหะมูลจิตสองจิตที่เป็นกุศลชาติมีสามสิบเอ็ดดวง
อืม
คือมหากุศลจิตแปดมหาคตกุศลจิต เก้ามรรคจิตยี่สิบ จิตที่เป็นวิปากชาติมีห้าสิบสองดวงคืออเหตุกะวิปากจิตสิบห้ามหาวิปากจิตแปดมหคตวิปากจิตเก้าผลจิตยี่สิบ จิตที่เป็นกิริยาชาติมียี่สิบดวง คืออเหตุกะกิริยาจิตสามมหากิริยาจิตแปด มหคตกิริยาจิตเก้า ค่ะพี่ปู
ค่ะ อันนี้ปากเปล่าเลยใช่ไหมคะ
เปิดเปิดบ้างปิดบ้าง
อ้าวหลวงพี่ต่อไปจำแนกจำแนกจิตโดยภูมิเพทนัยค่ะ จะเห็นว่าจำแนกโดยชาติอ่ะมีสี่ชาติใช่ไหมน้องเจี๊ยบ
ใช่ค่ะมีสี่ชาติ
อ่า
กุศลชาติอกุศลชาติ
จำแนกโดยภูมิ ก็มีก็มีสี่ภูมิเหมือนกันใช่ไหมหลวงพี่
อบายภูมิ
คุณนงรักว่ายาวเลย
แนกจิตหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดโดยภูมิเพทนัย
ค่ะ
จิตที่เป็นกามภูมิมีห้าสิบสี่ดวงคืออโสภณจิตสามสิบ กามาวจระ โสภณจิตยี่สิบสี่ จิตที่เป็นรูปภูมิมีสิบห้าดวงคือรูปาวจระกุศลจิตห้า รูปาวจระวิปากจิตห้า รูปาวจระกิริยาจิตห้า จิตที่เป็นอรูปภูมิมีสิบสองดวงคืออรูปาวจระจิตสี่ อรูปาวจระวิปากจิตสี่ อรูปาวจระกิริยาจิตสี่ จิตที่เป็นโลกุตระภูมิมีสี่สิบดวงคือ มรรคจิตยี่สิบผลจิตยี่สิบ จำแนกจิตหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดโดยโสภณเพทนัย จิตที่เป็นอโสภณ จิต มีสิบดวงคือ อกุศลจิตสิบสองอเหตุกจิตสิบแปด จิตที่เป็นโสภณจิตมีเก้าสิบหกดวงคือ กามาวจระโสภณจิตยี่สิบสี่ จิตยี่สิบเจ็ด
ค่ะ
โลกุตระจิตสี่สิบ จิตที่จำแนกจิตหนึ่งร้อย
ค่ะชาติภูมิ แล้วในเก้าในในเก้าในเนี่ยน้องเจี๊ยบท่องได้หมดแล้วใช่ไหม
ห้า ยังไม่หมดค่ะพี่
ชาติ ภูมิโสโลเหชานเวสัมสัง
ใช่อันเนี้ยท่องได้แล้วแต่เนื้อหายังจำไม่หมดค่ะ
เนื้อหายังไม่ได้ใช่ไหมอ่าต่อไปโสภณเพทนัยมีอะไรบ้างคะ
โสภณเพทนัย มีอยู่สองใน คือ
ค่ะ
จิตที่เป็นอโสภณะ จิตมีสามสิบดวง
ค่ะ ค่ะ
คืออกุศลจิตสิบสองกับอเหตุกะจิตสิบแปด รวมเป็นสามสิบ แล้วก็จิตที่เป็นโสภณะจิตมีเก้าสิบเอ็ดดวงคือกามาวจระโสภณจิตยี่สิบสี่ มหคตจิตยี่สิบเจ็ด แล้วก็โลกุตระจิตสี่สิบ ค่ะ
โสภณเพทนัยแล้วก็ โลกเพทนัย
โล โลก โลกเพทนัย จำแนกจิตหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดดวงโดยโลกเพทนัย จิตที่เป็นโลกียจิตมีแปดสิบเอ็ดดวง คือ กามาวจรจิตห้าสิบสี่ กามาวจรจิตห้าสิบสี่ มหคตจิต มหคตจิตยี่สิบเจ็ด รวมเป็นแปดสิบเอ็ด แล้วก็จิตที่เป็นโลกุตระจิต มีสี่สิบดวง ก็คือ มรรคตจิตยี่สิบ มรรคจิตยี่สิบผลจิตยี่สิบ รวมเป็นสี่สิบ
ค่ะ ต่อไปก็เป็นเหตุเพทนัย
จำแนกจิตหนึ่งร้อยยี่สิบดวงโดย เหตุเพทนัย จิตที่เป็นอเหตุกจิตมีสิบแปดดวง คืออกุศลวิปากจิตเจ็ด อกุศลวิปากจิตเจ็ด แล้วก็อเหตุ เหตุกะกุศล จิตแปด แล้วก็เหตุกะกัลยาจิตสาม รวมเป็นสิบแปด แล้วก็จิตที่เป็น อะจิตที่เป็นสัเหตุกจิตมีหนึ่งร้อยสามดวง คืออกุศล อกุศลจิตสิบสอง กามาวจรโสภณจิตยี่สิบสี่ มหคตจิตยี่สิบเจ็ด โลกุตระจิตสี่สิบ รวมเป็นหนึ่งร้อยสามดวง แล้วก็จำแนกจิตหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดดวงโดยการเพทนัย จิตที่เป็นอาชานจิตมีห้าสิบสี่ดวง คืออโสภณจิตสามสิบ กามาวจระโสภณจิตยี่สิบสี่ จิตที่เป็นฌานจิตมีหกสิบเจ็ดดวง คือมหคตจิตยี่สิบเจ็ด โลกุตระจิตสี่สิบรวมเป็นหกสิบเจ็ดดวง จำแนกจิตหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด โดย เวทนาเพทนัย จิตที่เกิดขึ้นพร้อมด้วย สุขเวทนา มีหนึ่งดวงคือ สุข สหคตจิตสุขสหคตกายะ วิญญาณจิตหนึ่ง จิตที่เกิดขึ้นพร้อมด้วยทุกขเวทนามีหนึ่งดวงคือ ทุกขสหคต กายวิญญาณจิตหนึ่ง จิตที่เกิดขึ้นพร้อมด้วยโสมนัสเวทนามีหกสิบสองดวง คือ โลภะ โสมนัสสี่ โสมนัสสันตีรณจิตหนึ่ง โสมนัสหสิอุปาทจิตหนึ่ง มหากุศล มหากุศลโสมนัสสี่มหาวิบากโสมนัสสี่ มหากริยาโสมนัสสี่ปฐมฌานจิตสิบเอ็ด ทุติยฌานจิตสิบเอ็ดตติยฌานจิตสิบเอ็ดจตุตถฌานจิตสิบเอ็ด จิตที่เกิดขึ้นพร้อมด้วยโทมนัสเวทนามีสองดวงคือโทสะมูลจิตสอง จิตที่เกิดพร้อมด้วยอุเบกขาเวทนามีห้าสิบสิบห้าสิบห้าดวงคือ โลภะอุเบกขาสี่ โมหะมูลจิตสองโสตุกะ อุเบกขาสิบสี่มหากุศลอุเบกขาสี่มหาวิบากอุเบกขาสี่มหากริยาอุเบกขาสี่ ปัญจมฌานจิตยี่สิบสาม จำแนกจิตหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดโดยสัมปโยคะเพทนัย จิตที่เป็นสัมปยุตมีแปดสิบเจ็ดดวงคือ โลภะทิฏฐิคตะสัมปยุตจิตสี่โทสะมูลจิตสอง โมหะมูลจิตสอง มหากุศลญาณสัมปยุตจิตสี่มหาวิบากญาณสัมปยุตจิตสี่มหากริยาญาณสัมปยุตจิตสี่ฌานจิตหกสิบเจ็ด จิตที่เป็นวิปยุตมีสามสิบสี่ดวงคือ โลภะทิฏฐิคตะวิปยุตจิตสี่เหตุกะจิตสิบแปด มหากุศลญาณวิปยุตจิตสี่มหาวิบากญาณวิปยุตจิตสี่ มหากริยาญาณวิปยุตจิตสี่ จำแนกจิตหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดโดยสังขารเพทนัย จิตที่เป็นอสังขาริก มีสามสิบเจ็ดดวงคือ โลภะอสังขาริกสี่ โทสะอสังขาริกหนึ่ง โมหะมูลจิตสองอเหตุกะจิตสิบแปดมหากุศลอสังขาริกสี่มหาวิบากอสังขาริกสี่มหากริยาอสังขาริกสี่ จิตที่เป็นสัสังขาริกมีแปดสิบสี่ดวงคือ โลภะสัสังขาริกสี่โทสะสัสังขาริกหนึ่งมหากุศลสัสังขาริกสี่มหาวิบากสัสังขาริกสี่ มหากริยาสัสังขาริกสี่ฌานจิตหกสิบเจ็ด แล้วค่ะพี่ปู
ค่ะ ตรงนี้ตรงนี้ควรจำ ควรจำให้ได้เนาะเพราะว่าเขามักจะถาม อาจจะถามในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่ง เขาก็จะถามบางบางบางชุดเนี่ยเขาก็จะให้เขาจะถามทั้งเก้าในเลย
อืม
ทีนี้เขาเขาก็เขาก็จะให้เราบอกว่า เออ แต่ถ้าเขาถามเก้าในเนี่ยเขาก็จะเอาแต่หัวข้อหลัก
อ๋อว่า
หัวข้อหลักเช่นเช่น ชาติมีกี่มีกี่ชาติ อะไรบ้างแต่ว่าถ้าเกิดเขาเจาะถามอ่ะถ้าสมมุติว่าเขาเจาะถามเป็นแบบเวทนาเพทนัย จงบอก จงบอกเอ่อ เพทนัยของ จงบอกเวทนาเพทนัย มา โดยละเอียดอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องบอกได้ว่ามีทุกขาสหคตะกายวิญญาณจิตหนึ่งสุขาสหคตะ อย่างเงี้ยค่ะ มันตรงนี้ก็ควรจะจำควรจะจำให้ได้
จำ ทั้งหมดเก้าในเลยอ่ะพี่ปู
อะไรนะ
ต้องจำให้หมดทั้งหมดเก้าในเลย
ใช่เพราะว่าเขา ถ้าเขาถามทั้งเก้าในเนี่ยเขาจะถามแต่หัวข้อหลัก เอ่อจงจงจำแนก จิตยี่ร้อยยี่สิบเอ็ด โดยเพทนัย เราก็จะเราก็แจ้งไปว่ามีชาติเพทนัย ชาติเพทนัยอ่าเขาอาจจะถามว่าได้แก่อะไรบ้างเราก็แจ้งไปตอบไปว่า ชาติเพทนัยได้แก่ อะไรกุศลชาติอกุศลชาติ กิริยาชาติวิปากชาติกิริยาชาติอย่างนี้
ค่ะ อืม
แต่ถ้าเขาถามในรายละเอียดเราก็ เราก็ต้องรู้ในรายละเอียด แต่ตอนหลังๆเนี่ยในรายละเอียดเขาจะไม่ค่อยถามนะเพราะเขาเขากลัวนักเรียนตอบได้
โอ้โหเขากลัวนักเรียนตอบไปได้เขาเลยไม่ถาม
เพราะ ก็กลัวนักเรียนตอบได้ เออแต่ถ้าเราจำจำเอาไว้ได้ทั้งหมดก็ดี ข้อนั้นก็ ถ้าเขาออกมาเราก็เต็มสิบไปเลยข้อนี้
อืม
เออ ทีนี้ต่อไปเนี่ยก็จะเป็นเรื่องแล้วเจี๊ยบอยากถามเกี่ยวกับเรื่องของตรงไหนบ้างไหมอ่ะ ติดใจสงสัยตรงไหน
อืม
ในปรมัตถธรรมสี่เนี่ย ตรงไหนที่ ที่ยังติดข้องอยู่
กลับไปไปนี่ดูก่อนค่ะวันนั้นน่ะสงสัยอยู่แต่ลืมไปแล้ว
ลืมไปละ เรื่องอะไรฮะเรื่องจิตเจตสิก รูป นิพพาน
อืม ต้องกลับไปดูก่อนว่าอยู่ตรงไหนวันนั้นหนูสงสัยจะถาม
แล้วแบบฝึกหัดหนูทำครบยัง
ชุดที่สี่อยู่ค่ะยังไม่ครบเลย
ปัญหาจะอยู่ในแบบฝึกหัดนั่นแหละวนวนเวียนเวียนกันอยู่แถวนั้นน่ะ โยกตรงโยกถามตรงนั้นมั่งโยกถามตรงนี้บ้าง ในจุลตีเนี่ยคาถาที่มีสิทธิ์ที่จะถามนะก็จะประมาณ สามถึงสี่คาถา คือมีคาถาที่เราจะต้อง จะต้องเอ่อ ควรที่จะเขียนได้ เขียนได้จำได้เนี่ยห้าคาถาแต่ในห้าคาถาเนี่ยเขาจะมาโยกถามเอา เขาจะมาโยกถาม ประมาณสักสามคาถา การสอบแต่ละครั้งอะนะ
ค่ะ
เอออย่างเช่นคาถา คาถาไหว้ครูเนี่ยอันนี้ออกอยู่แล้วไม่สัมภาษณ์ก็ข้อเขียน เพราะเขาถือว่าเป็นคาถาไหว้ครู แล้วก็เจี๊ยบเขียนได้คล่องแล้วใช่ไหม
ค่ะ
จากก็จะมีเรื่องของ สัมโยคะ สัมโยคะสัมเอ่อสังฆานัย แต่จัตุพยะเนี่ยเขาก็จะไม่ เขาจะไม่ไม่ออกนะ จัตุพยะจะไม่ออก ทีนี้เราเขาอาจจะมาโยกถามเราในเรื่องของ ในเรื่องของปกิณกะหก
กินรักษา
ที่เกิดได้ที่เกิดได้ในโลกียจิตโลกุตระจิต ตรงนี้เราก็ต้องทำความเข้าใจด้วย ตรงนี้เจี๊ยบเข้าใจไหมเมื่อวานนี้ พระอาจารย์ก็มีพูดให้ฟังเรื่องตรงนี้เหมือนกัน คือวิตกวิจารเนี่ยตัวปกิณกะหกเนี่ย เขาเป็น เขาเป็นองค์ฌานใช่ไหม ทำให้เราคิดว่าองค์ฌานเนี่ย ไม่เกิดในโลกียจิต แต่จริงๆแล้วเขาเกิดได้ทั้งในโลกียจิตและโลกุตระจิต
อืม
เป็นการถ้าเกิดในโลกียจิตเนี่ย เกิดในการเพ่งอารมณ์ เพ่งอารมณ์แล้วก็ใน ในในปกิณกะหกเนี่ยที่เรารู้กันว่าเขาอยู่ในอัญญสมานะเจตสิกสิบสามเนี่ย ซึ่งในสิบสามดวงเนี่ยเขาประกอบได้ในจิตทั้งหมดอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แสดงว่าแม้แต่จะเป็น แม้แต่จะเป็นองค์ฌานก็ตามเนี่ยเขาก็ยังมี เขาก็ยังประกอบได้ใน ในฝ่ายอกุศล ฝ่ายอกุศลฝ่ายอเหตุกะ ประกอบได้ในฝ่ายอกุศล ถ้าจะ อยากให้ดูในตารางอะค่ะตารางที่เขา เขียนว่า หน้าไหนนะ ที่จำแนกเป็นในในอะค่ะ
จำแนกเป็นไง
ซึ่งจริงๆแล้วอะข้อสอบเขาก็ไม่ได้ออกลึกขนาดนั้น เพียงแต่ อ่าถ้าถามถ้าถามเจี๊ยบตอนนี้ว่า เออ จงบอกจิตที่เป็นญาณสัมปยุต มา ว่ามีกี่ดวงอะไรบ้าง จิตที่เป็นญาณสัมปยุต
ญาณสัมปยุต ญาณสัมปยุต ก็คือจิตที่อยู่ในกลุ่ม อยู่ในกลุ่ม กามะ
เจอไหม
โสภณจิต ยี่สิบสี่ ที่เป็น มหากุศลจิตใช่ไหมคะ
อะไรนะ
เป็นญาณญาณสัมปยุต ก็คือจิตที่อยู่ในกลุ่มของมหากุศลจิตใช่ไหมคะ
ค่ะใช่
แล้วก็ดวงใดบ้างได้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ทีนี้ทีนี้อย่าลืมว่ามันไม่ใช่เพราะในกลุ่มของมหากุศลเท่านั้นไม่ไม่เฉพาะในกามาวจรโสภณจิตยี่สิบสี่เท่านั้น ในโลกุตระจิตเนี่ยเขาก็เป็นญาณสัมปยุต แล้วเขาก็จะมีคำถามแยกออกมาอีกว่า เอ่อจิตดวงใดที่ ที่ ไม่มีชื่อญาณสัมปยุต แต่ สงเคราะห์เป็นญาณสัมปยุตตัง ไม่มีคำว่าญาณสัมปยุตตังแต่สงเคราะห์เป็นญาณสัมปยุตอ่าเจี๊ยบจะตอบว่าอะไร
ที่ต้องเป็นจิตที่อยู่ในกลุ่มของ โลกุตระจิต ใช่ไหมคะ
อ่าใช่ ใช่ในกลุ่มโลกุตระจิตเนี่ยเขาไม่มีคำว่าสัมปยุตตังแต่ว่าเขาเป็นญาณสัมปยุต
แล้วก็ต้องเป็นกลุ่มของมหคตจิตด้วยใช่ไหม
มหคตจิตด้วยด้วย ใช่ค่ะก็คือกลุ่มของฌานจิตนั่นเอง ก็คือคำตอบก็คือกลุ่มของฌานจิต
ก็คือเขา อืม
อ่าแล้วก็ จิตดวงไหนที่ ไม่ได้แสดง ว่า เอ่อโดยสังขารเพทนัยแล้วอ่ะไม่ได้แสดงไว้ในชื่อจิต แต่สงเคราะห์เป็นอสังขาริก
แต่สงเคราะห์ไว้เป็นอสังขาริก
ใช่ค่ะ
ก็คือกลุ่มของ โม โมหะมูลจิตสอง
อ่าใช่ โมหะมูลจิตสอง เขาเขาเป็นอสังขาริกแต่ว่าไม่มีชื่ออสังขาริกใช่ไหมไม่มีไม่มีชื่ออสังขาริกัง
ค่ะ
อ่า ตอบได้หมดอย่างนี้ไม่ เอาไปทบทวนไปนั่งทำแบบฝึกหัดได้เลย
ค่ะหนูก็ว่าจะทำแบบฝึกหัดอยู่
ไปนั่งทำแบบฝึกหัดได้เลยเก่งแล้วเนี่ย
ไม่ไม่เก่งหรอกค่ะ
แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือไปดูเรื่องของเรื่องรูปเรื่องรูปหนูชัดเจนยังรูป
ก็พอ พอจะเข้าใจอยู่ค่ะ
อืม คือถ้าเราได้เรียนสม่ำเสมออะ ต่อเนื่องแบบ ที่เราเรียนอยู่เนี่ยเราก็จะเข้าใจ แล้วพอเราไม่เข้าใจเราสอบถามเนี่ยมันก็จะเข้าใจ แต่แต่คือถ้า ที่บอกว่าเรา ถ้าเราคือถ้าไม่เข้าใจเนี่ยคือแปลว่ามัน ห่างเรียนแล้วก็พอไม่เข้าใจแล้วไม่ถามใช่ไหมเจี๊ยบเหมือนเราเรียนในห้องเรียนเนาะ แต่ถ้าเราเราติดตรงไหนแล้วเราถามเนี่ยมันก็ไม่มี ไม่ไม่มีอะไรยาก สำหรับจุลตรีแล้วเนี่ยที่เขา กังวลกันก็มีแต่เรื่องสัมปโยคะแล้วก็สังหาใน อีกอย่างหนึ่งสังหาในของอกุศลจิตสิบสองเนี่ย
ค่ะ
สังหาในอเหตุกจิตเนี่ยตรงนี้หนูก็ดู หนูก็ต้องดูนิดนึง อกุศลจิตสิบสองเจตสิกประกอบเท่าไหร่คะ
ยี่สิบเจ็ดดวงค่ะ
ได้แก่
ได้แก่ อัญญสมานะเจตสิกสิบศูนย์ อกุศลเจตสิกสิบสี่
อืมโอเค แล้วก็ เอ่อ มานะ มานะเจตสิกเนี่ย มานะเจตสิกเนี่ยเขาจะประกอบได้ใน อกุศลจิตกลุ่มไหน
มานะเจตสิกประกอบด้วยใน จิต คือจิตกลุ่มไหนใช่ไหมคะ
ใช่ อกุศลจิตกลุ่มไหน
จิตกลุ่ม ที่เป็นอกุศลจิต ใช่ไหมคะพี่
กลุ่มไหนนะคะ
กลุ่มที่เป็นอกุศลจิต
ใช่ กลุ่มไหนอ่ะก็ประกอบได้ในกุศลและอกุศลอ่ะกลุ่มไหน ถ้าเราบอกว่า เอ่อ มานะเนี่ยเขาจะอยู่ใน อ่าถามหลวงพี่สิ หลวงพี่มาพอดีเลย มานะประกอบได้ในอกุศลจิตกลุ่มไหนคะ
ยุทธ
ขอบคุณสำหรับคำถามแล้วก็ขอคำตอบด้วย
ประกอบในวิปยุต แต่จิตทุกดวง
วิปยุต
ใช่ ใช่ไหม
ไม่ใช่ ประกอบในอกุศลจิตในวิปยุต
อย่ามาหลอกกรรมการนะ ใช่ไหม
สี่ดวง ที่เป็นวิปยุต
ใช่
วิปยุต
ใช่ไหม
ใช่
เขาจะประกอบได้ใน ในจิตที่เป็นสสังขาริกค่ะ
อ้าวสสังขาริกเหรอ ไอ้เมื่อวานเราคุยเฮียเล้งบอกว่าวิปยุตสสังขาริกคือไม่ได้ชักชวนเออชักชวน
ใช่ เป็นสัตว์ ใช่
จิตที่ เกิดจากการชักชวน
อ่า อ่า เมื่อวานนี้หลวงพี่ได้อะไรจากการที่ได้คุยจากแบบฝึกหัดบ้าง มาถ่ายทอดให้น้องเจี๊ยบฟังหน่อย
ก็ อี พี หนึ่งก็เอาไปโหลดโหลดลงไปแล้ว
ไม่ได้ ไม่ได้ อย่ามาพูดเช่นนี้ ให้มาถ่ายทอด ให้มาถ่ายทอดแบ่งปัน อย่ามาบอกว่าให้ไปดูใน อี พี
ไม่ถ่ายทอดไม่ได้หรอกเราเราเป็นผู้เรียนน้อยอ่านน้อยเราถักแต่ไม้กวาด
หลวงพี่อย่าตัวหลวงพี่อย่ามาถ่อมตัว
แล้ว แล้วท่านจะถักไม้กวาด ถักไม้กวาดก็รู้จักเวลาเรียนก็รู้จักหยุดได้นะ
เมื่อกี้พูดถึงเรื่องแบบฝึกหัดเราได้แบบแบบฝึกหัดด้วยเหรอ
เอ้า ก็แบบฝึกหัดที่ให้ไปตั้งแต่แรกนั่นแหละ
อ๋อนึกว่ามีเพิ่ม ก็นี่แหละก็เก็บไว้อยู่นี่แหละ
แล้วหลวงพี่
เหลือครบเหลือครบ
หลวงพี่ทำไว้กี่ชุด ทำไว้กี่ชุดแล้วอ่ะ
ก็ยังยังไม่ได้ทำแต่เหลือครบไม่หาย
เจตสิกเป็น
ไม่คือจริงๆอะตรงนั้นอ่ะมันเป็นแนวข้อสอบซึ่งเราควรจะทำนะ
โอ้ทำก็อ่านอ่านอยู่เรื่อยๆอยู่เราก็พยายามว่าเราจำข้อไหนได้บ้าง
อ๋อ
แต่เราก็แบบ
อ่าน
พยายามแบบ
ใช้อ่านอย่างเดียวไม่ได้เขียนใช่ไหมคะ
พยายาม ไม่อ่านแล้วก็ดูว่าอันไหนเราตอบได้บ้างแล้วก็ แสดงว่าเราก็เราก็ประเมินตัวเองว่าเรายัง ตอบได้ไม่ถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์น่ะ คือเราต้องรีบเร่งเรียนนะนะ
อ่าแล้วหลวงพี่ไม่ไม่ไม่เขียนลงกระดาษมั่งเหรอคะ
ยังไม่เขียนเดี๋ยวก็เขียน เรามีเทคนิคการเรียนไม่เหมือนกันเนาะ
อืม อ๋อ
มีเทคนิคการเรียนไม่เหมือนกัน
แล้วบอกแล้วบอกเทคนิคให้นงรักฟังมาหน่อยได้ไหม
เมื่อเขาจบปริญญาโท <laughs> จะไปบอกเทคนิคอะไรเขาล่ะ
อ้าวไม่เป็นไร เทคนิคแต่ละคนมันไม่ไม่ได้จำกัดที่ปริญญา
เอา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  คือเรามีเทคนิคจากการเรียนจบมสทเนาะว่า อ่า เราก็จะดูโครงก่อนว่า เนื้อหามันมีอะไรบ้างอย่างเราเรียนเนี่ยมีจิตเจตสิกรูปใช่ไหม รูปนิพพาน
อืม
ทีนี้เราก็มานั่งนึกว่าที่เราได้ยินได้ฟังมาก่อนนะเราจำอะไรได้บ้างเราเข้าใจได้มากแค่ไหนเกี่ยวกับจิตจำอะไรได้มากแค่ไหนเกี่ยวกับเจตสิก แล้วก็รูป
อืม
ซึ่งรูปนี้ก็ ไม่รู้เลยเพิ่งมารู้ตอนอยู่นี่แหละแต่จิตเจตสิกนี่ก็จะฟังมาก็ฟังมาเรื่อยๆของอาจารย์สุจินต์บ้างของอะไรอ่ะ
อืม อ๋อ
อ่าเมื่อก่อนเนาะ
ฟังจาก ฟังจากสื่อโซเชียลใช่ไหม
ใช่ใช่คือโหลดมาฟังแล้วก็ไปสำนักครูบาอาจารย์แล้วก็เราก็ไปขอเทปเข้ามาแต่เราก็ไม่ได้ฟังต่อเนื่องเราก็ไปฟังพระไตรปิฎกบ้างอย่างอื่นบ้าง แล้วนี่เรื่อยๆเราก็ไปทำงานบ้างไปอะไรบ้างทีนี้เราก็
อืม
ไม่ได้ปฏิติดประต่อเสียซะทั้งหมดแต่ เรื่องจิตเนี่ยที่มาอยู่นี่เนี่ยคือ วัตถุประสงค์หลักก็คืออันคือที่เรามาเนี่ยคือเราสับสนว่าจิตแต่ละดวงมันประกอบยังไง แล้วก็จุดประสงค์หลักๆคือว่าการสั่งสมแล้วก็การขูดขูดเกลากิเลสอ่ะมันมีกระบวนการยังไงอันนี้คือมาอยากรู้
อืม
แต่เรายังไม่อยากถามใครเพราะว่าเราต้องการเรียนไปเรื่อยๆก่อนแล้วเราจะทำความเข้าใจของเราเองไปเรื่อยๆเราไม่อยากเราเออก็ถามนั่นแหละแต่ไม่แต่เราอาจจะยังไม่ได้คำตอบที่มัน ชัดเจนทั้งหมด
ชัดเจน
อ่า เราเอาประสบการณ์เราเป็นคนประเมิน
อย่าบอกนะว่าอย่าบอกนะว่าเดี๋ยวลองภูมิไปเรื่อยๆก่อน
ไม่ได้ลำโพงก็แล้วก็ คือเราเป็นคนเอ่อหลวงพี่เป็นคนที่ เห็นไหมหรือเปล่าเรามานั่งเรียนนักธรรมเราก็มานั่งนั่งนั่งเรียนธรรมะศึกษา ทั้งๆที่เราก็ ก็เคยสอนโยมมาในระดับหนึ่งแล้วแต่เราก็
หกแล้ว
พร้อมที่จะเรียนไปกับ โยม
ลูกน้อง
พร้อมที่จะทวนพร้อมที่จะเรียนไปกับโยมเพราะว่าของแบบนี้เรียนไปแล้วมันลืม มันลืมเพราะว่า
จ้ะ
เพราะว่าการปฏิบัติธรรมของเราแต่ละของเราเนี่ยมัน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 ไม่ได้มาจำตัวหนังสือถูกไหม
ค่ะ
เราจะมาแค่กำหนดแล้วก็ทำความเข้าใจบางส่วนที่เราเรียนมา อย่างเช่น เรื่องอ่า เรื่องการปฏิบัติมันจะอยู่ในส่วนของสมถะ กับวิปัสสนาเท่านั้น ถ้าเราย่อลงมานะ แล้วก็กำหนดแค่สมถะกับวิปัสสนาเท่านั้นเราไม่ได้ไป เอ่อคิดอะไรเยอะจน จนมันวุ่นในหัวนะ อันนี้คือเรา
ค่ะ
จุดประสงค์ที่มานี่ตอนแรกเราเราเป็นคนที่ความเพียรไม่ขนาดนั้น สบายสบายอ่ะสบายเกินอ่ะ
ไม่แล้วแล้วหลวงพี่อยากรู้เรื่องของจิต แล้วได้คำตอบหรือยังอ่ะ
ก็ ก็รู้ว่ามันประกอบยังไงไอ้ตัวเลขข้างในเนี่ยเราก็เริ่มเออเราก็เริ่มเข้าใจเพิ่มขึ้นว่ายังไงแต่ทีนี้ อ่าจิตเนี่ยมันจะเกิด รูปเนาะ เราต้องบอกว่ารูปหนึ่ง หนึ่งหนึ่งหนึ่งการกระทบเนี่ยมันจะเกิดสิบเจ็ดขณะจิตถูกไหม แล้วก็จะมีการสั่งสมในชวนะจิต ประกอบไปด้วยเจตนาต่างๆอ่ะแล้วก็มันจะมีการสั่งสมกรรมนะ ตรงนั้นแหละเราอยากรู้รู้ตรงนั้นแหละว่ามันยังไง ที่มันชัดเจนขึ้น แล้วก็มันจะเอาไปใช้ประโยชน์ได้ ซึ่งเราถึงเราจะไม่ได้จบอะไร
เรื่อง
ชัดเจนแต่เราสามารถไปแนะนำได้ ไปแนะนำคนอื่นได้ในการ บอกธรรมะบอกสอนต่อโดยการ ควบกับพระสูตร
คือทำไมไหนๆเรียนแล้วอ่ะหลวงพี่ก็ควรจะสอบเพื่อ เพื่อเพื่อแบบวัดวัดความรู้ให้ตัวเอง ต่อไปก็เราก็จะสามารถนำวิชาพระอภิธรรมเนี่ย ไปต่อยอดเอาไปเราไปแนะนำหรือสอน ฆราวาสหรือพระ ในต่อในที่ต่อต่อไปใน ในเอ่อ รูปาวจรที่ท่านต้องการที่จะไปเรื่อยๆ
เอาก็